ผ้าหมักโคลนหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ผ้าที่นำมาใช้หมักโคลน เป็นผ้าทอเส้นใยธรรมชาติ และย้อมสีธรรมชาติ สีที่ได้มาจากการสกัดโดยใช้เปลือกไม้คลายสีออกมา แล้วนำไปต้มสกัดเอาน้ำสี คนให้เข้ากันก็จะได้น้ำสีย้อม โดยผ้าหมักโคลนตามภูมิปัญญาของชาวเมืองหนองสูง อยู่ในรูปแบบของผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ จุดเด่นของผ้าหมักโคลนคือ เนื้อผ้าแห้งเร็ว และเบาสบาย ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเมื่อมีการสัมผัส มีความมันวาว สีไม่ตก มีกลิ่นหอมละมุนของดิน ผ้าหมักโคลนหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร อีสาน GI สินค้าไทยสู่สากล